แตกกันเลยครับเมื่อวานนี้โอ้โหตัวแถมของเรานะครับที่วางไว้ให้หนึ่งตัวในครอบครัวนะครับก็เข้มมาห้าวันติดๆแล้วนะครับพี่ในยี่ในครอบครัวนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันรวมถึงตัวนี้ สิบเค ครับที่วางไว้ให้สองตัวครับชุดกลางอีกหนึ่งชุดครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยพี่ในอีกหนึ่งครอบครัวนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันหรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับไม่เลือกเชียร์กันเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากผลการโปรดผมไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับคู่ระหว่างด้านมอนบี้ครับวันนี้เปิดบ้านด้านฮักเคนครับคู่เรียบได้เชียร์ในเจ้าบ้านมอนบี้ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าในเล่นในถิ่นตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าแน่นอนครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดครับอย่างต่างด้านฮักเคนครับเกมในบ้านอาจจะดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับและกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางมอนบี้ไปเห็นได้ชัดครับผมมองว่าวันนี้ครับมอนบี้ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่มอนบี้ได้เลยส่วนคู่ด้วยนะครับคู่ระหว่างด้านโบโดกิมครับวันนี้เปิดบ้านด้านซานเดฟยอครับคู่นี้ครับได้เชียร์ในบ้านโบโดกิมได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางกันแบบเห็นได้ชัดครับเจอกันมาสิบเกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่โบโดกิมครับเก็บชัยไปได้ทั้งสิบเกมเลยครับแล้ววันนี้ครับโบโดกิมครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับและเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยเสียประตูได้ยากมากครับก็สามเกมหลังสุดครับเสียไปแค่สองประตูครับทำได้ถึงเจ็ดประตูเลยวันนี้ครับผมช่วยโบโดกิมครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับให้ไปลุ้นเป็นสองได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่โบโดกิมได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับแต่ผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสักห้าสิบดวงละกันตัวแถมในครอบครัวเนี่ยก็แตกกันมาห้าวันติดๆแล้วนะครับสรุปสองทีมวันนี้ครับชอบทางด้านมอนบี้แล้วก็โบโดกิมครับจัดให้สองคู่แบบเน้นๆกันไปเลยว่าพี่นายนะครับที่อยากได้ทางมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับโซลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ